รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำ สองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังอยู่กับหน่วยการเรียนรู้ ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ วันนี้เราจะเรียนอวัยวะรับสัมผัสลิ้นกับกายนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการรับรสค่ะ ซึ่งสาระที่เด็กๆควรเรียนรู้คือลิ้น ลิ้นภาษาอังกฤษพูดว่า tongue เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ tongue อีกครั้งนะคะ tongue ลิ้น มีหน้าที่ในการรับชิมรส และเด็กๆต้องดูแลรักษาให้สะอาดด้วยนะคะ พริก มะนาว เกลือ น้ำตาล เด็กๆลองทายดูสิคะว่าที่คุณครูปวีณานำมาให้เด็กๆดูเนี้ยมีรสชาติเป็นอย่างไร เริ่มจากพริกก่อนเลยค่ะ พริกมีรสอะไรคะเด็กๆ ลองทายดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ พริกมีรสเผ็ดค่ะ ไหนเด็กคนไหนทานเผ็ดได้บ้างคะ เยี่ยมเลยค่ะ แต่ถ้าใครคนไหนทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องไปฝึกทานนะคะ เดี๋ยวหนูโตขึ้นหนูก็ทานได้เองค่ะ ต่อไปมะนาวค่ะ มะนาวมีรสอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รสมะนาวมีรสเปรี้ยวค่ะ ต่อไป เกลือค่ะ เกลือมีรสชาติอะไรคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ เกลือมีรสเค็มนั่นเองค่ะ และสุดท้ายน้ำตาลล่ะคะ เยี่ยมมากๆค่ะเด็กๆ น้ำตาลให้รสหวานนั่นเอง แต่ทานเยอะๆดีไหมคะเด็กๆ ไม่ดีค่ะ เดี๋ยวจะทำให้เราเป็นทำไมคะ เป็นโรคอ้วน และก็จะเป็นเบาหวานได้นะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสัมผัสค่ะ เราสามารถใช้อะไรสัมผัส สิ่งต่างๆได้คะ ใช่แล้วค่ะ เราใช้ผิวหนังในการสัมผัสสิ่งต่างๆ ผิวหนังภาษาอังกฤษคือ skin ผิวหนัง เด็กๆพูดตามครูนะคะ skin ผิวหนัง อีกครั้งนะคะ skin ผิวหนัง นี้เรามาดูความสำคัญของผิวหนังนะคะ คือ การรับรู้รับความรู้สึกของสิ่งต่างๆ เช่น น้ำแข็ง ไอศครีม เมื่อสัมผัสแล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ รู้สึกเย็น ต่อไป ถ้าเป็นไฟกับน้ำร้อนล่ะคะ เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ รู้สึกร้อน ต่อไป ถ้าเป็นตุ๊กตาหมี ผ้าขนหนู สำลี เมื่อเด็กๆสัมผัสแล้ว เด็กๆรู้สึกยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ พอจับเข้าไปแล้วมันจะทำไมคะ เด็กๆ จะนุ่ม ใช่ไหมคะ จะนุ่ม แต่ถ้าเด็กๆลองสัมผัสไม้บ๊อบหรืออิฐ เด็กๆจะรู้สึกมันทำไมคะ มันแข็งใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ค่ะ วันนี้ก่อนจากกันครูปวีณาก็ฝากเด็กๆทำใบงาน โยงเส้นภาพที่สัมพันธ์กัน และฝากทำฝึกลากเส้นลีลามือ เล่มหนึ่งเสร็จแล้วทำต่อเล่มสองนะคะ แล้วเจอกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ